สวัสดีนะคะ FC วันนี้กินแกงส้มมะละกอใส่พุงปลานะคะ ข้าวเปล่าร้อนๆนะคะ FC นะคะ อยากๆนะคะ อยากกินอาหารแบบนี้แหละนะคะ แกงส้มมะละกอใส่พุงปลานะคะ มีน้ำพริกกะปิด้วยนะ เดี๋ยวตอนเย็นกินน้ำพริกกะปินะคะ ตอนเย็นก็ไม่ต้องซื้อกับข้าวนะคะ มีน้ำพริกกะปิกับผักนะคะ อันนี้มื้อกลางวันนะคะ แกงส้มมะละกอใส่พุงปลา มีแต่พุงปลาทั้งนั้นเลยป๊าด คุณนะ มีแต่พุงปลาทั้งนั้นเลย ข้าวเปล่าฮ้อนๆเด้อค่ะ FC ผสมผสมนะคะ ข้าวผสม นี่ละอาหารพลอยนิสา กินง่ายๆแบบนี้แหละ เพราะว่ามันกินง่าย เพราะอีหยังฮู้บ่ ว่าพี่พลอยบ่มักกินของแบบ เมื่อวานนี้อยากหลาย โอ้ย ไก่อบน้ำผึ้งเมื่อวานนี้ไง กินยังหลายได้หมดเลย มันอยากนะ เพราะว่าออกจากเจมา ออกจากอาหารเจมาก็จะบ่ค่อยได้กินเนื้อสัตว์นะ มันก็เลยหิว พอกินเมื่อวานนี้หายอยากเลย วันนี้ก็กินแกงส้ม เดี๋ยวตอนเย็นมีน้ำพริกนะคะ มีน้ำพริกกะปิ แล้วก็ผักนะคะ มีแตงกวา มีมะเขือ ตอนเย็นกินแค่นิดเดียว วันนี้นะคะ กินหมดถ้วยเลยนะคะ อยากๆ นี่แหละ แค่นี้แหละ พวกอาหารสัตว์ไม่ค่อยชอบ แต่ก็ต้องกินบ้าง ฝนจะมาอีกแล้ว มืดมาเลยทีนี้ โอ๊ย มืดอีกแล้ว FC จะตกไหมเนี่ย มีทั้งมืดทั้งลมเลย เห็นเขาบอกว่าฝนจะตกไปถึงวันที่ 26 เขาบอก เห็นดูในไอ้นั่นนะ พยากรณ์อากาศ วันที่ 26 ฝนจะตกไปถึงวันที่ 26 เขาบอก เดี๋ยวทานด้วยกันนะคะ FC แค่นี้นะคะ ทานด้วยกันจ้า หิวข้าวแล้ว